เรามาดูกระบวนการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นแบบใดหรือประเภทใด มีความซับซ้อนมากน้อยเพียงใด มีพื้นฐานการทำงาน หรือกระบวนการทำงานเหมือนกัน ประกอบด้วย สี่ หน่วยนะคะ ก็คือ หน่วยแรก หน่วยรับข้อมูล Input Unit ทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้ ซึ่งผู้ใช้เป็นผู้ป้อนข้อมูลหรือคำสั่ง ส่งไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อประมวลผลต่อไป อุปกรณ์รับข้อมูลได้แก่แป้นพิมพ์ เมาส์ จอยสติ๊ก หน้าจอแบบสัมผัส สแกนเนอร์ กล้องดิจิตอล แล้วก็ปากกาแสงค่ะ เรามาดูหน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่สองจะเป็นหน่วยความจำหรือว่า Memory เป็นหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่เก็บข้อมูล หรือคำสั่งต่างๆ ที่รับเข้ามาไว้เพื่อประมวลผล หรือแสดงผล ก็มีสองประเภทนะคะ ก็คือหน่วยความจำหลักแบบอ่านได้อย่างเดียว หรือว่าเราเรียกว่า รอม ค่ะ สองก็จะเป็นหน่วยความจำหลักแบบแก้ไขได้ อันนี้เราเรียกว่า แรม นะคะ เรามาดูหน่วยที่สามจะเป็นหน่วยประมวลผลค่ะ หรือว่าหน่วยประมวลผลกลาง เราจะเรียกว่า เอ่อ เรียกว่า ซี พี ยู ค่ะ ทำหน้าที่นำข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยรับข้อมูลมาคำนวณหรือประมวลผลข้อมูล และส่งผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก ประกอบ ประกอบด้วย สอง ส่วนนะคะ ก็คือ หนึ่ง หน่วยควบคุม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบทั้งหมดเลยค่ะ สอง ก็จะเป็นหน่วยคำนวณนะคะ ก็จะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลทางคณิตศาสตร์ เช่น บวก ลบ คูณ หาร และตรรกะ ทำหน้าที่เปรียบเทียบข้อมูลสองตัว ว่ามีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันค่ะ เรามาดูหน่วยที่สี่จะเป็นหน่วยแสดงผลนะคะ หรือว่า Output Unit เป็นหน้า เป็นหน่วยที่นำข้อมูลที่ได้รับการประมวลผลมาแสดงผล ที่ได้ผ่านทางจอภาพหรือเครื่องพิมพ์ โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลข ตัวอักษร ภาพ แผนภูมิ ตาราง หรือว่าเสียงนะคะ ขั้นตอนการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเขียนเป็นไดอะแกรมง่ายๆ โดยมีองค์ประกอบพื้นฐานหลักคือ Input Process และ Output นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือรับข้อมูลเข้า Input เริ่มต้นด้วยการนำข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถกระทำผ่านอุปกรณ์ชนิดต่างๆ ตามชนิดของข้อมูลที่จะป้อนเข้าไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อนำข้อมูลเข้ามาแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์จะดำเนินการ กับข้อมูลตามคำสั่งที่ได้รับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการค่ะ เรียกการทำงานนี้ว่าการประมวลผลซึ่งอาจจะมีได้หลายอย่างค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ เมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ประมวลผลตามคำสั่งที่กำหนดไว้เสร็จ เรียบร้อยจะแสดงผลลัพธ์ให้ผู้ใช้โดยผ่านอุปกรณ์ต่างๆ โดยปกติแสดงผ่านทางจอภาพ หรือเรียกกันว่าจอมอนิเตอร์ค่ะ